อ้ำอ้ำไปก่อนเด้อ
เออเออเออ
ยังไม่ไหวเลยเหรอ
โอ้ยมันก็บ่ฮับไว้ยามนี้เนาะหาเอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ดีม นายดีม
ครับครับ
คุณสั่งการบ้านอะไรครับเมื่อกี้
อานา
อืมมัวแต่ใจลอยเห็นไหมนั่นใจลอยไปหาสาวหรือเปล่าสาวปีใหม่ <laughs> เอาโอเคสำหรับปีใหม่ก็ย้ายมาใหม่ใช่ไหมครับก็ฝากดูแลเพื่อนด้วยโอเคไหมครับ ครับอ่าสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับหัวหน้าห้องบอก
อืมว่าแต่ไม่มาคนแบบใดหรอ
อืมเฮามักคนแบบเฮ็ดอาหารเก่ง
อ๋อเฮ็ดอาหารเก่งเหรอป้าป้าป้ากินข้าว
เฮ้ยกัดว่าแต่เฮาสิเฮ็ดอาหารหยังไปจีบผู้สาวดีวะอาหารญี่ปุ่นหรือว่าอิตาเลียนหรือว่าฝรั่งเศสดีวะเพื่อน
มึงสิเอาวัตถุดิบมาแต่ไสล่ะเพื่อน บ้านเฮามันก็มีพอส่ำนี้ล่ะ
เออว่ะมึงก็เว้ามีเหตุผลดีว่ะเพื่อน
อ้าม อ้าม เราขอถามอะไรหน่อยสิ
อืม
เห็นว่าสนิทกับปีใหม่เหรอ
อืม
ปีใหม่ชอบคนแบบไหนเหรอ
อืมเห็นบอกว่าชอบคนทำอาหารเก่งนะ
วิ่งเข้าทางเลยอ่ะ
ถามทำไมเหรอ
ไม่มีอะไร ไปละ
อืมมันว่ะ
เอ้เพื่อนๆ เราทำพิซซ่าให้ชิม วันไหนเราทำพิซซ่ามาให้ชิมอ่ะ
เออก็นั่งกันอยู่หลายคนอยู่ก็ส่วนแต่ผู้เดียวนั่นน่ะ
ก็มากินด้วยกันสิ
โอ้ภาษาพิซซ่าก็มาอ้างภาษาซ้ำ ว่าใส่เงินซื้อแล้ว เฮ้ยกัดกูคิดออกแล้วว่ากูสิเฮ็ดหยังไปจีบเขา
มึงสิเฮ็ดหยังล่ะ
กูจำได้ว่าตอนเด็กน้อยกูเคยแม่กูเคยพาไปหาแมงข้าม มันป่นกินก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ เฮ้ยแต่ว่ากูสิชวนเขาไปได้จังไดวะ
มึงสิชวนไผปีใหม่บ่
เอ้ามึงคือฮู้
เอ้าเว้าเล่นซื่อๆแสดงว่าถืกเด้นี่
เออเขามึงฮู้แล้วมึงก็ห้ามบอกไผเด็ดขาดเด้
เออบ่บอกไผดอก มั้ง
กะซั่นเสาร์นี้เจอกันคือเก่าเนาะ อย่าลืมฝากบอกอ้ำส่วนปีใหม่มานำเด้อ
เออ เพื่อดีมเพื่อนรักเฮาเฮ็ดได้เสมอ เอออ้ำ
เสาร์นี้เจอกันคือเก่าเนาะ แต่ว่าส่วนปีใหม่มานำได้บ่
อ่าทำไมล่ะ
เออน่ะ มันมักอีใหม่
ฮะ
ทบทวนบทเรียนด้วย ทุกคนรับทราบไหมคะ
ไม่เสาร์นี้ว่างบ่ว่าจะชวนมาเรียนโรงเรียน
ว่างอยู่แต่ว่าน่าจะบ่มีรถไป
เดี๋ยวมีคนมาหา เออเดี๋ยวก็รู้ เออกัดมึงว่าบ่สองคนน่ะคือนานมาก
เออ มากะซ่า
นั่งหนาวจะปวดดัง เออมา เฮ็ดหยังอยู่นี่คือนานมาแท้
เอากระทั่งมันไกลเนาะแถมรถบ่ดีพร้อมใส่หลักการของที่บอกให้เตรียมไว้
นี่เด้
เอ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ธรรมดา
แล้วมันคืออะไรนี่
แนวใจแม่งข้าม
แล้วแมงคามคืออะไรเหรอ
เออ เดี๋ยวไม่ก็ฮู้
เออดีมแล้วเฮาสิไปหาอยู่ไส
กูจำได้ว่าตอนกูมาโรงเรียนเด็กหน่อยมันบอกว่ามันข้ามอยู่หลังโรงเรียนได้ล่ะ
เออไปไปไป
ไปไปเบิ่งปะ ไปทางนี้ล่ะ เร็วๆกัน
มันแม่นทางนี้อยู่บ่หัวหน้า
แม่นอยู่หกกับหกมีงูบ่นี่
ไปได้ไหมนี่ เออน่ะตามมาตามมา ฮันเดกันฮันเดฮันเด
ใส่ใส่ใส่
นั่นนั่น
โอ้ยนั่นบ่
เออนั่นล่ะ กัดหน้าที่มึงไปปีน
เอ้ากูต้องไปปีนบ่
เออมึงล่ะ
โอ้อ่ะอ่ะ
โอ้ยคือมาปีนยากจังวะ
เอาเลยกัดเอาเลย
สั่นละเด้อสั่นละเด้อ
ตกแล้ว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 เฮ้ยตกแล้วตกแล้วกัดเนี่ย
ตัวใหญ่บ่อู้ใหญ่อยู่ตัวนั้นน่ะ
ไงอยู่ได้แล้วตัวนึง เนี่ยเหรอแมงข้าว นี่แหละแมงข้ามตัวแนวนี่ของแสบเลยนี่ เอาดอกเขาจะเอาไปกินยังไงเออน่ะ
ตัวเล็กตัวสู
นี่นี่กำลังนับเลย
อู้สี่ตัว
ตัวมือ
ดีมพ่อละบอก
มันยังบ่ทันพ่อดอก
เขาสิไปหาไสล่ะ
เออน่ะตามมา ไป เข้าไปใกล้ อุ้ยนี่เด้นี่เด้ตกแล้วกัดตกแล้ว
พอดี
เอ้าแม่สบอกป้าป้าซะ
แบบเมื่อย
เฮ้ยให้มันนำเป็นข้ามกันดีกว่า
เออว่ะ
ลืมเลย
สิบสิบเอ็ดโต
อู้สิบเอ็ดโตคุณน่ะ เออดีมแล้วจะจังไหนล่ะ
ป้นหาแล้วไปะสั่น
จัดจัด
มามามากินกินฮะกินกิน
โอ้เป็นจะแสบแท้วะหอมเปรย์นี่แห้งแซ่บแซ่บ
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
เออน่ะพี่มึงเป็นยังไงแซ่บบ่
อืมอืมอร่อยดีนะ
เป็นยังไงน้อมื้อนี้
ก็เหนื่อยอยู่นะ แต่ก็สนุกนั่นแหละ
ระหว่างพิซซ่ากับป่นแมงข้ามอาหารบ้านเฮาอันใดแซ่บกว่ากันน้อ
ก็อร่อยคนละแบบนะ เราบ่เคยกินเลย แต่ว่าเราก็มักกับข้าวที่ดีมเฮ็ดเด้อ
คันซั้นมื้อหน้าเราสิเฮ็ดมาให้กินใหม่เนาะซั้นน่ะ